สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับป้อมอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะป้อมจะมาเปิดให้ดูนะคะว่าช่วง Black Friday Sale ป้อมได้อะไรมาบ้างเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากเครื่องครัวก่อนละกันเนาะ อย่างแรกนะคะนี่เลย อันนี้นะคะเป็น Spoon Rest นะคะจาก La Creuset เนาะ คืออันเนี้ยป้อมชอบมากเลย ป้อมได้มาเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งป้อมรู้สึกว่า Spoon Rest อันเนี้ยมันมีขนาดใหญ่พอที่เราจะสามารถวางทัพพีได้วางช้อนได้เวลาเราทำอาหารนะคะ แล้วก็อันเนี้ยสามารถที่จะเอาเข้าเครื่องล้างจานได้ด้วยนะ ก็สะดวกมากๆเวลาทำความสะอาดนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็ยี่ห้อเดียวกันนะคะ เป็น La Creuset เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นที่บดเกลือนะคะ คือป้อมก็ได้มาเป็นสีขาวเหมือนกัน เข้าเซตเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้เลยน่ารักมากๆ ถัดไปนะคะ ก็เป็นกระทะนะคะจาก Our Place นะ ซึ่งอันเนี้ยป้อมมีการทำคลิปแยกเปิดกล่องกระทะไปนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปดูกันได้นะว่ากระทะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แอบกระซิบนิดนึงว่ากระทะแบบน่ารักมาก แล้วก็ดูมินิมอลมากๆนะคะ เดี๋ยวป้อมจะขึ้นคลิปไว้ให้ด้านบนแล้วกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่หมวดถัดไปกันบ้างนะคะ เป็นเครื่องสำอางแล้วกันเนาะ อย่างแรกเลยนะคะที่ป้อมได้มาอันนี้นะคะ เป็นมาสคาร่าเจ้าหญิงนะคะ Kiss Me Heroine เนาะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นมาสคาร่ารุ่นที่ช่วยในการเพิ่มความยาวนะคะ อันเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่เขาออกใหม่นะ ป้อมไม่เคยลองเหมือนกันก็ซื้อมาลองดูนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเซตที่เขียนคิ้วจาก Benefit นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Precise My Brow เนาะ คือเขามากับกล่องที่เป็นแบบถุงเท้าคริสต์มาส อันนี้เป็น Holiday Set คือน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่แบบนี้นะคะ แล้วคืออันเนี้ยเป็น value set ด้วยนะ คือเพื่อนๆจ่ายในราคาที่เขียนคิ้วไซส์ปกติหนึ่งอันนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอ่ะได้อันเล็กแถมมาด้วย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ มีไซส์ปกติแล้วก็มีอันเล็กนะคะ แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอากล่องเนี่ยไปใช้ต่อใส่ของได้ด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังของกล่องนะคะ คืออันนี้สีที่ป้อมใช้อยู่นะคะ เป็นสี สองจุดห้า นะ อย่างหนึ่งที่เราชอบนะคะสำหรับดินสอเขียนคิ้วของ Benefit เนี่ย คือเรารู้สึกว่าหัวของเขาอ่ะมันเล็กดีนะคะทำให้เวลาเรา control เขียนคิ้วอ่ะ โดยเฉพาะในช่วงปลายคิ้วเนี่ย มันสามารถที่จะเขียนได้ชัดแล้วก็คมดีนะคะ คือแบบเราชอบมากๆเลยนะ ก็เลยได้มาสองอันเลยนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็ชอบมากๆเหมือนกัน อันนี้นะคะเป็น Sephora Eye Makeup Remover นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยป้อมใช้แล้วป้อมรู้สึกว่ามันสามารถที่จะเช็ดล้างทำความสะอาด Eyeliner Waterproof ต่างๆได้ดีมากเลยนะคะ คือแบบสะอาดหมดจดแล้วก็ไม่ระคายเคืองด้วย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ Bifacial นะคะของตัว Lancôme อะแต่ว่ามาในเวอร์ชั่นที่ราคาถูกกว่านะคะ ก็ดีมากๆเลยคุ้มค่า ก็เพื่อนๆก็ลองไปซื้อกันดูนะคะ โอเคมาที่หมวดถัดไปนะคะ เป็นสกินแคร์ละกัน ตัวแรกนะคะที่ป้อมได้มานะก็คือเป็นโทนิกจาก La Mer นะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ แบบนี้นะคะ คือตัวเนี้ยป้อมจะชอบใช้นะคะ หลังจากที่ป้อมล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้อมรู้สึกว่ามันช่วยทำให้แบบสกินแคร์ตัวอื่นๆนะซึมเข้าสู่ผิวเราได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยป้อมก็ชอบมากๆเลยนะ อันนี้ซื้อมา เก็บไว้นะคะ เผื่อขวดที่กำลังใช้มันกำลังจะหมดเนาะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็น The Treatment Lotion จาก La Mer เหมือนกันนะคะ คืออันเนี้ยก็ไม่ต้องพูดเยอะ เพราะว่าเป็นตัวดังของ La Mer เขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง Treatment Lotion เนี่ย ป้อมรู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวของเรานุ่มฟูขึ้นนิดนึงด้วยนะ คือตัวเนี้ยป้อมก็ชอบมากเลยนะคะ อันนี้ใช้มาเป็นขวดที่ห้าที่หกแล้วนะ คือถ้าเพื่อนๆไม่เคยลองก็แนะนำให้ไปลองดูนะคะ ถัดไปนะคะ นี่เลยเป็น The Moisturizing Soft Cream นะคะ อันนี้เป็น Holiday Set นะ ซึ่งอันเนี้ยคือมันจะเป็นไซส์สองออนนะคะ เขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย คือแบบหรูหรามากๆ สไตล์ La Mer เลยนะคะ พอเปิดออกมาเนี่ย มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ คือเพื่อนๆอ่ะจะได้ไซส์สองออน แล้วก็จะได้ไซส์ ศูนย์จุดห้า ออนแถมมาด้วยนะคะ คือแบบคุ้มมากๆเลยนะเซตนี้ ลักษณะ texture ของตัว Moisturizing Soft Cream เนี่ย เขาจะมีความเป็นวิปแบบหยุ่นๆนะคะ เนี่ย เป็น texture ประมาณนี้นะ คือเขาจะไม่ tense เหมือนกับตัว Creme de la Mer นะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เวลาเราใช้เนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลา warm นานนะคะ ป้อมก็ค่อนข้างที่จะชอบ คือข้อดีของตัว Moisturizing Soft Cream เนี่ย ป้อมรู้สึกว่าเขาช่วยในการฟื้นฟูผิวเรานะคะ จากมลภาวะต่างๆได้ดี ในวันที่แบบหน้าเราโทรมมากๆ แบบหน้าไม่ไหวแล้วอะคือป้อมรู้สึกว่าครีมตัวเนี้ยช่วยได้นะคะ ก็ชอบมากๆเหมือนกันนะ มาที่โซน hair care กันบ้างดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นแชมพูนะ Super Moisture Shampoo นะคะ จาก Briogeo คือตัวเนี้ยนะคะจะเหมาะมากๆเลยนะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องผมแห้งเสียนะคะ โดยเฉพาะผมที่แบบแห้งมากๆจากการแบบกัดสีผมมานะคะ คือตัวเนี้ย work มากๆ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะป้อมมากัดสีผมทั้งหัวเลยนะคะ แล้วก็ผมมาแห้งมากเลย แล้วป้อมก็พยายามหาแชมพูที่แบบมันจะมาช่วยทำให้ผมของเราชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนั้นป้อมก็ไปเจอแชมพูของ Kerastase อันนั้นจะเป็นป้อมจำชื่อรุ่นไม่ได้ มันจะเป็นลายสีฟ้าเนาะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกัน ซึ่งตัวนั้นเนี่ยใช้แล้วก็ดีมากๆนะคะ แต่คือเราใช้ทุกวันไง แล้วก็แบบเออ มันก็แพงเหมือนกันนะ แล้วก็เลยพยายามหา alternative option อื่นๆนะคะ ซึ่งเราก็เลยมาพบตัวนี้ คือแบบสามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้นะคะ แบบประสิทธิภาพดีพอๆกันเลย แต่ว่ามาในราคาที่ถูกกว่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็แนะนำมากๆนะคะ ป้อมก็ชอบมากๆเลย อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเป็น Leave In Conditioner นะคะ จาก Aveda คือตัวเนี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ได้หลังจากที่สระผมเสร็จนะคะ แล้วก็เช็ดผมหมาดๆก็ชโลมตัวนี้ลงไปที่ปลายผมนะคะ หรือว่าจะใช้ตอนผมแห้งก็ได้ ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ผมของเราแบบสางง่ายขึ้นไม่พันกันนะคะ ซึ่งคนที่แบบผมแตกเสียหรือว่าผมแห้งเสีย คือเราอาจจะเข้าใจกันเลยว่าผมเรามันจะแบบสางยากมากเลย โดยเฉพาะตรงปลายนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันช่วยได้มากๆนะคะ คือป้อมชอบมาก อันนี้ใช้มาเป็นขวดที่สามแล้วนะ ก็ยังคงใช้ต่อไปนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ อันนี้นะคะเป็น Holiday Set จาก Beauty Blender นะคะ นี่ซึ่งในเซตเนี้ยเพื่อนๆนะคะก็จะได้ Beauty Blender มาสองอันนะคะ แล้วก็จะมีที่ล้าง Beauty Blender มาด้วย คือเซตเนี้ยเราจ่ายในราคา Beauty Blender สองอันนะคะ แต่ว่าได้ตัวล้าง Beauty Blender แถมมา คือก่อนหน้านี้เราเคยลองเอา Beauty Blender ไปล้างกับสบู่อันอื่น แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันไม่สะอาดเท่าสบู่ของเขานะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะ ก็เซตนี้นะคะคุ้มมากๆถัดไปนะคะก็อันนี้ อันนี้นะคะเป็น birthday gift นะจาก Sephora นะคะ ป้อมเลือกมาเป็นเซตของ Laneige เนาะ ซึ่งอันที่มากับเซตนะคะก็จะมี อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็น water sleeping mask นะคะ แล้วก็มีเป็น เอ่อ lip sleeping mask อันนี้ป้อมเคยใช้แล้วนะ คือแบบดีมากๆเลยนะคะ ป้อมชอบ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือเป็น moisture cream นะคะ มาเป็นอันเล็กๆ น่ารักมากเลย โอเค ถัดไปนะคะ ก็อันนี้ละกันเป็นเทียนนะคะ อันแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเทียนจาก Diptyque นะคะ อันนี้เป็นกลิ่น base เนาะ คือ base เนี่ยเวลาจุดนะคะ มันจะให้ความหอมแบบสดชื่นมากๆ เป็นกลิ่นเบอร์รี่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยป้อมก็ชอบมากๆนะ อันถัดไปนะคะ ก็อันนี้เป็นเทียนนะคะ น่าจะชื่อยี่ห้อว่า Mercy เนาะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย อันนี้เราได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ คือเราอะไปที่บ้านเพื่อนเรามา แล้วเขาแบบจุดกลิ่นเนี้ย เรารู้สึกว่าแบบมันหอมสดชื่นมากเลยอะ เราก็เลยแบบว่าไปบอกเขาว่าเราชอบนะคะ แล้วคือวันเกิดเขาก็เลยให้มาเนาะ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง เอ๊ะ อ๋อ เปิดจากทางด้านหน้า ก็ข้างในนะคะ เขาก็จะมีที่ตั้งเทียนมาให้เป็นหินอ่อน น่ารักดีนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ตัวเทียนนะคะ อุ้ยแพ็กเกจจิ้งแบบน่ารักมากเลยอะ แบบนี้นะคะ คืออันเนี้ยมันจะมีความหอมแบบสดชื่นอะ แล้วก็ดูสะอาดนะคะ ป้อมว่าจะเอาไปตั้งในห้องน้ำเนาะ นี่ น่ารักมากๆเลยนะคะ ถัดไปนะคะมาที่ของใช้นะคะ ที่เราขาดไม่ได้เลยในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ นั่นก็คือนี่ iPhone สิบสาม Pro Max นะคะ สี Sierra Blue อันนี้ป้อมได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์เฉพาะด้านหลังนะ เพราะว่าด้านหน้าป้อมใช้ในการอัดวิดีโออยู่นะคะ คือมันก็จะมีความเป็นสีฟ้าพาสเทลอะ น่ารักดี อ๋อ เดี๋ยวโชว์ด้านข้างให้ดูด้วย ก็จะเงาเงาแบบนี้นะคะ คืออันเนี้ยหลังจากที่ป้อมใช้มาประมาณสัก สองสาม วีคอะ ป้อมรู้สึกว่าแบตเตอรี่ของเขาดีมากเลยนะ คือมันแบบทนมากอึดมากเลยนะคะ ไม่ชาร์จหนึ่งวันก็อยู่ได้อะ แล้วก็กล้องของเขาเนี่ยก็ดีมากๆสมคำล่ำลือเลยนะคะ ก็ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ และแน่นอนนะคะ เมื่อเรามีโทรศัพท์ใหม่สิ่งที่เราจะต้องซื้อมาใหม่ด้วยนะคะ นั่นก็คือเคส iPhone นั่นเอง ซึ่งนี่นะคะเราก็สั่งมาแล้วก็ได้มาแล้วนะคะ จาก casetify อันนี้นะคะเป็นรุ่น Disney Princess นะ ซึ่งป้อมได้มาเป็น Ariel นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ป้อมสั่งมาเป็น Clear Case นะคะ รุ่น Impact Crush ซึ่งรุ่นนี้มันสามารถที่จะปกป้องโทรศัพท์ของเราได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ แล้วเขาก็มีการทดสอบนะคะ การกันกระแทกสูงถึง หกจุดหก ฟีตเลยนะ ซึ่งก็มั่นใจได้ว่ามันจะสามารถที่จะปกป้องโทรศัพท์ของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ตายแล้วแกะไม่ออกแบบนี้ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็เป็นแบบนี้นะ คือแบบน่ารักมากเลยเป็นสีฟ้าพาสเทล และเมื่อเราเอาเคสนี้นะคะ มาใส่กับโทรศัพท์ iPhone สี Sierra Blue นี่ก็คือแบบน่ารักมากๆ คือไม่รู้จะบรรยายความน่ารักยังไงให้เพื่อนๆดูเองแล้วกันนะเนี่ย คือแบบชอบมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสั่งเคสจาก casetify เนี่ยจะรอนานนิดนึงนะ ประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ป้อมอยากแนะนำนะคะ ก็คือนี่เลย อันนี้นะคะ เป็นกระจกที่ใช้ในการติดหน้าจอ iPhone นะ คือป้อมมาใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันป้องกันหน้าจอของเราได้ดีมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาอะรับประกันตลอดชีพเลยนะ คือถ้าเกิดว่ากระจกของเราแตกมีปัญหาอะไรก็เอาไปเปลี่ยนได้ตลอดฟรีนะคะ ดีมากๆ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ของที่อยู่ข้างหลังเราเลยนะกันนะคะ เริ่มจากถุงที่ใกล้ที่สุดก่อนนะ Bath and Body Works นะคะ ซึ่งสิ่งที่ป้อมได้มาก็คือเป็นโฟมล้างมือ คือป้อมอะชอบโฟมล้างมือของ Bath and Body Works มากๆเลยนะ โดยกลิ่นที่ป้อมชอบมากเลยนะคะ ก็คือนี่เป็น White Tea and Sage นะคะ คือกลิ่นเนี้ยเขามีความหอมสะอาดแล้วก็แพงมากๆเลยนะคะ โดยปกติอะเวลาที่เราคิดถึงกลิ่นของ Bath and Body Works เราจะคิดถึงกลิ่นที่มันมีความ fruity candy vanilla อะไรพวกเนี้ย แต่กลิ่นเนี้ยคือเปลี่ยน perception ของเราที่มีต่อ Bath and Body Works ไปเลยนะคะ คือกลิ่นเนี้ยหอมเป็นผู้ใหญ่สะอาดแล้วก็แพงมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปใช้กันดูนะ ถัดไปนะคะก็จะเป็น เอ่อขวดที่เขาทำมาเป็นคอลเลกชันช่วงคริสต์มาสปีใหม่นะคะ ซึ่งเราก็ได้มา สี่ อันนะ เดี๋ยวดูซิอีกอันนึงหายไปไหน อ๋อนี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้ นี่ ซึ่งอันแรกนะคะก็คือเป็นกลิ่น Marshmallow Fireside นะ นี่ อันที่สองนะคะก็คือเป็นกลิ่น Snowy Peach Berry อันที่สามนะคะก็คือเป็นกลิ่น Peppermint Sugar Cookie นะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะเป็น Toast Vanilla Chia แบบนี้เลยนะคะ เราก็ได้กลิ่นอื่นๆมาอีกสองกลิ่นนะ ก็มีอันนี้นะคะเป็น Coconut Mint Drop นะคะ แล้วก็เป็น Almond Blossom นะ ประมาณนี้นะคะ มาต่อกันที่ถุงถัดไปเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นของที่เราได้มาจาก Marimekko เนาะ คือ Marimekko Store ที่นิวยอร์กนะคะ เขาจะปิดลงในเดือน December เขาก็เลยลดทางร้านเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยได้ของมาบางส่วนนะคะ อย่างแรกเลยอันนี้ก่อนละกัน อันนี้นะคะเป็นแก้วกาแฟเนาะ ก็เป็นแก้วลายดอกไม้ signature ของ Marimekko นะคะ เป็นสีส้ม น่ารักมากๆเลยเราชอบมาก แล้วคือแก้วของเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไมโครเวฟได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าเครื่องล้างจานได้ด้วย ก็คือทำความสะอาดสะดวกมากๆนะคะ ถัดไปที่เราได้มานะคะ นี่เลยเป็น เอพรอน อันไหนด้านบนวะ นี่นะคะ เอพรอนนะ เป็นสีเดียวกันกับแก้วเลยนะคะ แบบนี้ คือแบบน่ารักมากๆ แล้วเอพรอนเขามีกระเป๋าด้วยอะ ดูดิ คือชอบมากๆเลยนะคะ คือต้องเล่าก่อนว่าตัวเอพรอนของ Marimekko อะ คือป้อมอะเคยลองใช้แล้วนะคะ แล้วก็พบว่าเวลาที่มันโดนน้ำอะ คือสีตรงดอกไม้มันตกนะคะ ซึ่งเราก็เลยไปถามทางร้านมาว่ามันมีวิธีแก้ไขยังไงนะคะ เขาก็บอกว่าก่อนที่เราจะใช้อะ เราควรจะเอาเอพรอนเนี่ยไปแช่ในน้ำร้อนก่อนนะคะ ซักสักประมาณ ห้า นาทีเนาะ รอให้มันแห้งแล้วค่อยเอาออกมาใช้นะคะ มันก็จะช่วยทำให้สีเนี่ยไม่ตกได้นะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราจะลองดูนะคะ ถัดไปอันสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นอันที่เราชอบมาก นี่นะคะ อันนี้เป็น blanket นะคะ ลายเสือ เขาจะมีเสือสองตัวอยู่ที่ blanket นะคะ เดี๋ยวป้อมขึ้นรูปให้ดูข้างบนดีกว่า จะได้เห็นทั้งผืนเนาะ คือแบบอันเนี้ยชอบมากเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเสือมันหน้าตาน่ารักมาก แล้วก็สีมันแมทกับโซฟาของเราด้วย แล้วก็จะเอาไว้ใช้เวลาที่แบบเรานั่งดูหนังบนโซฟาอะไรเงี้ย แล้วเราก็หนาวๆนะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ คือแบบชอบมากๆ โอเค มาที่ถุงถัดไปนะคะ J. Crew นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ป้อมเพิ่งได้มา ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวมาแกะกันเลยตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นของที่ป้อมสั่งมานะคะ ก็อย่างแรกเลยอันนี้น่าจะเป็นต้มหูนะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้มหูห่วงสีทองนะคะ แบบนี้ป้อมรู้สึกว่ามันเป็นไซส์กำลังดีอะ แล้วก็สีทองเขาแบบเงาเงาน่ารักดีนะคะ ชอบ ก็ได้มาหนึ่งคู่นะคะ จาก J. Crew ถัดไปนะคะ อันนี้เป็นสเวตเตอร์ ก็อันนี้เป็นสเวตเตอร์คอเต่าสีเทานะคะ แบบนี้ นี่ อันนี้จะมีความเป็น oversize นิดๆนะคะ เนี่ย ก็น่ารักดีนะ ป้อมชอบนะคะ แบบนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ มากันที่ถุงสุดท้าย คืออันเนี้ยจริงๆเราไม่ได้ซื้อมานะ มันเป็นของแถมที่เราได้มาจากการซื้อ La Mer นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงก็ได้ เขาก็จะแถมมาเป็น Travel Size นะคะ น่ารักน่ารัก ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็น อ่า Hydrating Serum อันเนี้ยป้อมเคยลองใช้ ขวดจริงแล้วนะ คือรู้สึกว่าดีนะคะ ช่วยทำให้หน้าเราชุ่มชื้น ก็ชอบมากเหมือนกันนะ ถัดไปนะคะก็คือมี เป็น Eye Balm Intense นะคะ นี่ แล้วก็ ถัดไปอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็น Moisturizing Cream นะคะ คือเป็นไซส์พกพาน่ารักมากเลยอะ่ะ คือแบบเหมาะสำหรับทริปหนึ่งวีคนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็น The Treatment Lotion วิเขาให้ไซส์มาดีมากเลยอะดูดิ คือป้อมไม่เคยได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ของแถม น่ารักมากๆ ชอบมากเลย และนี่นะคะก็เป็นถุงสุดท้ายนะ อันนี้ป้อมได้มาเป็นของขวัญวันเกิดเหมือนกัน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรเนาะ จริงๆแอบแกะแล้วแหละ นี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมนะ จากหลุยส์วิตตองนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู คือแพคเกจจิ้งเขาแบบสวยงามมากอะ แล้วก็ทางด้านบนนะคะ เป็นฝาสีทอง น่ารักมากเลย แล้วพอเปิดออกมานะ ก็คือขวดแบบสวยมากๆ ดูดิ อันนี้ให้ดูกันแบบชัดๆนะคะ ตรงข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นชื่อกลิ่นนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอ่านออกเสียงยังไงนะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ แล้วก็ตรงฝานะคะ ก็จะมีตราของหลุยส์วิตตองเนาะ แล้วก็ฝาเขาเป็น magnet ด้วยนะคะเนี่ย คือกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เขาสกัดมาจากส้มแมนดารินนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะมีความแบบ fruity นะ แต่ว่าไม่หวานจนเกินไปนะคะ มีความสดชื่นนะ คือป้อมมาชอบมาก แล้วในความรู้สึกป้อม ป้อมรู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยมันเหมาะกับการฉีดในช่วงซัมเมอร์มากเลยนะคะ ไป hang out กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยในวันที่แดดอ่อนๆนะ คือแบบเหมาะมากๆ ชอบมากๆเลย อันนี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ป้อมก็ขอตัวไปก่อนละ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย